เอานี้ดิ
อะอะไรร่วง
ไม่ ทำไม ฮะ เห็ด เออ
สวัสดีทั้ง5คนด้วยนะครับ6คนครับ <laughs> คีบมัวมัวซัวๆ โอ้กดไม่ทัน ฟึบ เรียบร้อยอีกหนึ่งตัว สวัสดีที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ว่ากดเร็วไป เอ้ยยา สวัสดีทั้ง10คนด้วยนะครับ ดีครับพี่ทับทอย อ้าว เข้าจมูกเลย อือฮึ โอ้ ติด คีบแบบเหงาๆเงียบๆครับพี่วันนี้ <laughs> อืม ฟึบ ไอ้ยา เข้าไม่ลึกเข้าไม่ลึก ตัวนี้ มันต้องมา เรียบร้อย ไอ้ยาไม่มา สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ดูแบบเงียบๆครับเพลินๆนั่นไง หลักการไม่มีเน้นหยอดรัวๆ เพิ่งออกไป2ตัวเองพี่ <laughs> มาแบบเหงาๆ แอดเวนเจอร์ สวัสดีครับ เล่นแบบเงาๆเงียบๆ เหลี่ยมไม่มี เล่นแบบมัวๆซั่วๆวันนี้ อ้าว เข้าจมูกอีกแล้ว อุ้ย เหลี่ยมนี้ น่าจะได้แหละ มั้ง เรียบร้อย ฮึบ ฟัมแล้วฟัมแล้ว เมื่อกี้คีบแปลงเหลี่ยม เรียบร้อยเต็มเต็ม รับสินค้า สวยงามตามท้องเรื่อง ลูกฟุกครับลูกฟุก <laughs> อึ๊บ ไอ้ยาไม่มา เหลี่ยมนี้ไม่รู้มายังไงคีบไปก่อน ฮึบ <laughs> เรียบร้อย ยังครับ เหลืออีก4ตัว มีคุมะ เอ้ย แคแบร์ ช่วงนี้ขนลุกขนพองกับแคแบร์ <laughs> อืม อืม อ่ะ เหลี่ยมนี้อัดได้ คีบไปก่อน โอ้ย กดไม่ทันจังหวะ2 โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โหติดกันอีก อันนี้ก็ตูดโด่งไป ลองดูตัวนี้ก่อน ตู้น่าจะสะอาดอีกแล้ว วันนี้คงจะยากนะพี่ <laughs> นั่นไงเล่นอะไรก็ไม่รู้ สวัสดีทั้ง62คนด้วยครับ ร้านไหนครับอ๋อตลาดไฟฟ้านครชัยศรีครับ Game Shop ร้าน Game Shop ตรงตลาดไฟฟ้านครชัยศรีวันนี้ มาแบบเงียบเหงา ฮึบเรียบร้อยครับรับสินค้า นี่ สองตัวติดไหมสองตัวติดไหม โอ้โหคลิปเร็ว ล่วงเลย แบตเหลือ 15% แบตจะหมดก่อนกันหรือว่าจะล้างตู้ก่อน <laughs> ฮึบ เรียบร้อยครับอีกหนึ่งตัว สวยๆ กำลังใจมาฮึกเหิมฮึกเหิม สวัสดีทั้ง138คนด้วยครับ มือไม้หัดคีบครับมือไม้หัดคีบ ว้าบ เล่นอะไรของเต๋อ โอ้โห ฟัมไม่โดนใจเลย ดีๆร้านมีตัวร้านใหม่ไหม ตอนนี้ยังไม่มีเลยพี่ ผมก็ยังไม่รู้จะเล่นอะไรเลยทุกวันนี้ <laughs> โอ้ยขอบคุณครับพี่บอย ตู้หายหมดแล้วตอนนี้ เฮ้ย ลืมดู นี่แหละขาหมุนติ้วติ้ว มันต้องรับสินค้าแล้วตัวนี้ แคร์แบร์ตอนนี้ผมยังไม่สู้พี่ <laughs> โอ้ย น่าจะได้อยู่นะ เอ้ยยาเรียบร้อยครับได้ป่อง ลองดูอีกที ขอแม่นป่องอีกรอบหนึ่ง เล่นอะไรก็ไม่รู้เปลืองเหรียญจริงๆ <laughs> สวัสดีทั้ง190คนด้วยครับโอ้แป๊บเดียวเอง มาจากไหนกันเนี่ย อ้าวสวัสดีครับจันแม็ก ไอ้จันมิก ใช่ ให้ได้ทุกอะไรเยอะนะครับโอ้ยสาธุครับพี่ <laughs> ช่วงนี้เล่นแบบลอยๆ โอ้ยยา ลองดูเผื่อมา คลิปหมูทุงซัว ไอ้ยะ อะไรวะเนี่ย ไม่เอาละเริ่มเล่นไม่เอาตุ๊กตาแล้ว ยอ ยอ ท่าสวยครับท่าสวย Care Bear Panda มายังเอ่ย ที่นี่ไม่มีนะพี่ มีเหรอ มีแต่ยังไม่มาครับ จุ๊บ เรียบร้อยครับ ฮ่าฟุกพี่ <laughs> หลักการไม่มีคีบเหลี่ยมมั่วๆซั่วๆ ว้าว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  พลังหมุนทอร์นาโด <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เล่นอยู่ที่ Game Shop ตลาดไฟฟ้านครชัยศรีครับ ลองเวียงลองเวียง เผื่อมา โอมจงฟุกมา นั่นไงเข้ากระบาลอีกแล้ว ฟั่มไม่ฟั่มเว้ย เอาละลาดบอส <laughs> ใช่ครับตัวสุดท้ายยากเสมอ เอาจริงก็ไม่ได้ยากหรอกครับถ้ามันรู้เหลี่ยมรู้อะไรครับ นี่ผมไม่รู้อะไรเลยเล่นมั่วๆ สายไฟสายเฟยดูไม่เป็นครับ เข้ากระบาลอีกแล้ว นี่ งัดจมูกมา อาจ จะหัว12หรือเปล่า น่าจะใช่ครับแต่คือทำยังไงให้มันหัว12เนี่ยแหละครับ เอาสัก 11:50 59แล้วกัน 12ไม่ได้เอา 11 โมงไปก่อน โอ้ยกดเร็วไป อ้าวมาเฉย เย้ พิเศษโดเน่ดูไว้ล้างตู้ <laughs> เย้ <laughs> โอ้ขอบคุณที่บอกครับ <laughs> อย่างเอา3แบงค์แดง เหลือ3เหรียญ <laughs> นี่ได้กี่ตัวครับ เมื่อกี้ล้างไปครับไม่รู้กี่ตัว อึบ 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 เปิดไม่ออก ทำอะไรพี่ อ๋อ ไฟฟ้าพี่ร้านเดิมร้านประจำผม แก้คัน โอ้ย โอ้ย โอ้ อึบ อึบอึบ ได้กี่ตัว ตึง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  ตึงตึง ตึงตึง2 4 6 8ตัวครับผม นี่ถือว่า308ตัวโอเคอยู่ครับ แต่เมื่อกี้ครับก่อนไลฟ์100 เดียวครับ <laughs> 3ตัว <laughs> เจ๋ง เย้ สวัสดีครับจานอิง เหลือ3เหรียญครับ นี่